วันอังคารเนี่ยเราก็จะมีสกู๊ปดีๆ ที่ทางทีมงานเราไปทำก็ช่วงที่ผ่านมาครับคุณปหนุ่ยเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี
ครับ ครับไปอุดรธานีก็ได้ทำสกู๊ปค่ายมวยส.ศิริลักษณ์ครับ
ครับ ครับ
มาฝากแฟนมวย
ครับผม
ถือว่าเป็นค่ายเก่าแก่เหมือนกันมีมาประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ
ครับผมก็เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามครับสกู๊ป
ครับไปติดตามนะครับ
ครับผม
อ้าวน้องชาย ค่ายมวยส.ศิริลักษณ์อยู่แถวนี้เปล่าครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
ตรงไหน
ตรงนี้นี่ครับ
อ๋อนี่เหรอที่มองเห็นหลังคาเนี่ยเหรอ
ครับ
แล้วเราเป็นนักมวยเปล่าเนี่ย
เป็นครับ
อ้าว อยู่ค่ายอะไรครับ
ซอซีละครับ
งั้นเลยงั้นพาไปเลยงั้นพาไปเลย โอ้ปั่นมาตั้งไกลเลย อ้าวสวัสดีครับโอ้ผมปั่นจักรยานมาเนี่ยเนอะ ไฟแดงหน้าโรงพักนู่นน่ะ
เชิญครับเชิญครับ
พอดีไม่เจอ เด็กในค่ายก็เลยพามาเนี่ย ก็กะว่าจะมาทำค่ายมวยของเฮียหมาน้อยแหละ
ครับ
เขาว่าส.ศิริลักษณ์เนี่ยมีมานานแล้ว
ครับ
แล้วก็มีมวยดังๆ
ครับ
สร้างมวยจากรากหญ้าจนถึง โต
ครับ
และวันนี้นักมวยอยู่ครบเปล่า
ครบครับครบครับ นี่อยู่ครบ
โอ้โชคดีครับท่านผู้ชม
กำลังจะเริ่มซ้อมครับ
ช่วงปิดเทอมครับนักมวยอยู่ครบพอดี กำลังจะเริ่มซ้อมด้วย ถ้างั้นผมจะเก็บภาพบรรยากาศ ไปฝากแฟนๆมวยครับว่าค่ายส.ศิริลักษณ์นี้ทำมวยแข็งแรงได้ยังไง นักมวยแต่ละตัวนี่ขึ้นชกได้เสีย กันทุกคนครับ พี่ให้คิวกันเลย ค่ายมวยส.ศิริลักษณ์ ความเป็นมาเป็นอย่างไรตั้งมากี่ปี นักมวยดังคือใครครับเราต้องมาถามดูถามหัวหน้าค่ายดูครับคือคุณผู้ชงจิตกิจขยัน
ครับ
หรือหมาน้อยอุดรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ย
ผมอยากจะให้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับค่ายมวยส.ศิริลักษณ์
ครับ
ตั้งมาตั้งแต่พ.ศ.ไหนครับ
ตั้งมาสมัย10 ปีที่แล้วครับ
10 ปีที่แล้ว
ครับเมื่อก่อนตอนผมอยู่กรุงเทพนะครับก็ได้มีโอกาสทำค่ายมวยก็ ทางให้พี่ใหญ่สุพรรณครับเป็นคนทำผมก็นักมวยที่สร้างชื่อให้ตอนนั้นก็มีสิงห์สิริครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของศึกบรรทรงชัยครับ
ตอนนี้ก็ได้มาเป็นเทรนเนอร์
ครับตอนนี้ผมก็ได้รับมาเป็นเทรนเนอร์ครับคอยดูแลนักมวยรุ่นใหม่ของผมครับ
ครับ
ครับ
ทำมา10 กว่าปี ตั้งค่ายแรกอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สุพรรณครับ
ที่สุพรรณ
ครับโดยให้พี่ใหญ่เมืองสุพรรณเป็นเทรนเนอร์เพราะสมัยที่ผมชกมวยพี่ใหญ่สุพรรณก็เป็นคน เป็นเทรนเนอร์ของผมครับ
ครับ
ก็เลยเชื่อใจกัน
ในส่วนตัว คุณหมาน้อยนี่ก็ชกมวยมา
ครับ
ประมาณกี่ไฟท์ครับ
ประมาณ 80-90 ครั้งครับ
โอ้โห 80-90 ครั้ง จนได้มาตั้งค่ายเอง
ครับ
ใช้ว่าส.ศิริลักษณ์
ครับเพราะ อยากจะให้แฟนชอบมวยครับแฟนชื่อศิริลักษณ์ครับ
อ๋อ
อยากจะให้แฟนเข้าวงการมวยเขาจะได้ชอบอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วตกลงเข้าไหม
ชอบมากเลยครับทีแรกเขาก็ไม่ค่อยชอบครับพอหลังๆมาปุ๊บเขาก็ไปไหนนักมวยไปไหนเขาก็รักเหมือนลูกครับเขาก็จะตามไปดูนักมวยทุกที่ครับ
แต่ เซียนมวยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะรู้จัก คุณผู้ชงเนี่ย กิจขยันเนี่ยในนามหมาน้อยอุดร
ครับผม
เป็นเซียนใหญ่เป็นเซียนมวยขาใหญ่
ครับผม
แล้วก็ทำมวยไปด้วย
ครับ ก็เผอิญว่าผมตอนที่ผมเข้าไปอยู่กรุงเทพผมเป็นคนที่มีพรรคพวกเยอะครับ
ครับ
มีคนมีพรรคพวกเยอะแล้วก็กลุ่มของผมเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ เป็นมือหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยอาจจะทำให้ มีพรรคพวกเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับมีชื่อเสียงเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
และจากสุพรรณแล้วย้ายมาอยู่อุดรนี่ได้ยังไงอ่ะ
เพราะพี่ชายเสียครับพี่ชายคนโตผมเสียครับ
อ๋อ
ครอบครัวก็เลยขอร้องให้มาดูแลธุรกิจทางนี้ครับ
ครับ
ผมก็เลยต้องได้กลับมาดูแลงานแทนพี่ชายครับ
ครับ
ก็เลยเผอิญก็มาจัดมวยอยู่หลายครั้งก็เลย เห็นน้องๆที่มีแววผมก็เลยได้ชักชวนให้มาอยู่กับผม ก็ดีครับเด็กช่วงนี้ผมมั่นใจว่าต้องดังแน่นอนครับ
นักมวยในค่ายตอนนี้มีกี่คนครับ
มีอยู่ 8-9 คนครับ
8-9 คน
ครับผมจะเริ่มทำตั้งแต่เด็กๆครับ
อ๋อจากรากหญ้าเลย
ครับจากลายา จะไม่มี concept ที่ว่าต้องไปซื้อมวยใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราจะได้ผูกพันกันครับ
ครับ
ผูกพันตั้งแต่ครอบครัว จนมาถึง ตัวนักมวยด้วยครับ
และเด็กนักมวยในค่ายนี้ส่วนมากจะเป็น คนแถวบ้านหรือในจังหวัดนี้ใช่ไหมครับ
ครับส่วนมากจะเป็น ในจังหวัดครับเพราะผมจัดมวยแถวนี้ผมก็ดูว่าเด็กคนไหนมีพอมีแววผมก็ให้เทรนเนอร์ชักชวนมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหนึ่งเราก็เลี้ยงลูกเขาดีด้วยครับ
ครับ
พอเลี้ยงดีเขาก็ไปพูดปากต่อปากเขาก็ ยอมให้ลูกมาอยู่กับเราอะไรเงี้ยครับ
นอกจากเป็นหัวหน้าคณะแล้วยังเป็นโปรโมเตอร์จัดมวย
ครับผม
มีชื่อเสียงแถวอีสานเหนือ
ครับ
ใช้ศึกอะไรครับ
ใหม่ๆก็จะใช้ มหกรรมมวยไทยต้านภัยยาเสพติดของพี่ชายนะครับซึ่งทำโครงการนี้มาก่อนจะเสียนะครับ
ครับ โอ้ทำมาเป็น10
ผม
ปี
ก็มาสานต่อครับ ก็มาสานต่อแต่จุดประสงค์ของผมจริงๆนะครับจุดประสงค์ของผมจริงๆก็คืออยากให้แฟนมวยที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีได้ดูมวยดีครับ
ครับ
ได้ดูเหมือนมวยดีเหมือนจังหวัดอื่นครับอยากตอบแทน แผ่นดินที่เป็นจังหวัดของเราครับ อยากตอบแทนแฟนมวยวงการมวยนะครับ
ครับและนักมวยของเราเนี่ยที่ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย
ให้ได้
มีคนไหนที่ได้ก้าวไปสู่เวทีมาตรฐานในเมืองกรุงบ้าง
ครับตอนนี้ก็มีอยู่เป็นมีเพชรหนองแต้ครับตอนนี้เป็นดาวรุ่งของเสี่ยบูสุเพชรสุภาพันธ์ครับ
ครับ
ต่ออยู่ช่อง TGN ครับ
ครับ
เข้าไป 3-4 ครั้ง ยังไม่พบคำว่าปาชัยครับ
โอ้โหถือว่าคุณภาพครับ
ครับแล้วก็มีวุฒิชัยก็มียอดปัตตภีครับที่แล้วก็
วุฒิชัยนี่ต่อที่ไหนบ้างครับ
ต่อที่ลุมพินีครับที่ TGN ครับ
อ๋อลุมพินี
ครับ แล้วก็เอ็กต้าครับที่ไปเขาจะไปเป็นชุดไปเลยครับ
อ๋อไปเป็นชุด
ครับเสี่ยบูเขาจะจัดให้เป็นชุดเป็นชุดไปเลยครับ
ครับ และดูแลนักมวยนี่เอาเวลาไหนมาดูในเมื่อมีธุรกิจ
ครับ
ทำด้วย
ผมอาจจะโชคดีครับที่มีทีมงานดีครับก็อย่างสิงห์สิริอย่างนี้ครับแล้วก็มีเจ้าเวหาหรือมนัสชัยนะครับแล้วก็มีพี่นพเก้าทอทุวานนท์เวลาถ้าผมไม่มาผมต้องการอะไรผมก็จะโทรมาสั่งไว้บอกว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ คือจะมีทีมงานคอยดูแลอย่างดีครับผมไม่ต้องเป็นห่วงครับแต่ส่วนมากถ้าไฟไหนที่มาสำคัญผมก็
ครับ
จะเข้ามาทุกเช้าทุกเย็นครับ
อ๋อ อย่างว่ามีพรรคพวกที่กรุงเทพเขาถามมาว่า มวยคุณหมาน้อยเนี่ย บางตัวเนี่ยก่อนที่จะไปต่อยเวทีมาตรฐานอาจจะส่งไปอยู่กับค่ายราชานนท์
ครับ
เสริมความแข็งแรงขึ้นมาก่อน
ครับคือค่ายราชนนท์กับผมเนี่ยผูกพันกันมานานครับ ถ้าเกิดว่าจะไปเก็บตัวผมก็ต้องไปเก็บที่ค่าย ราชนนท์ครับไปทำน้ำหนักอะไรเงี้ยให้พี่กวางทองเขาดูแลครับ
มีทั้งพี่กวางทองมีทั้งพี่วิชัย
ครับแล้วก็มีสี่คิงเกียรติพญาไทคอยดูแลครับ
โปรโมเตอร์ป้ายแดงนะ
ครับ ครับก็กล่าวว่าผมก็โคครับกับเสี่ยบูว่ามวยของผมเนี่ยคือถ้าพี่วิชัยต้องการจะจัดผมก็จะขอเสี่ยบูให้มาช่วยพี่วิชัยด้วยครับ
ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
คือว่า ไม่มีปัญหาครับเพราะเราคุยกันเหมือนพี่เหมือนน้องครับ
นักมวยแต่ละคนนี่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ครับผม เรื่องนี้จะต้องจดทุกคนครับเพราะว่าผมไม่อยากให้มีปัญหา
ครับ
ตามมาทีหลังครับเหมือนค่ายอื่น
ครับเพราะว่าสมัยก่อนนี่จะมีปัญหาเรื่องตัวนักมวยนี่เยอะแยะเขาก็เลยออกกฎหมายมวยมารองรับ
ครับ ครับ
คือบังคับให้ทุกคน จดขึ้นทะเบียนมวยหมด
ครับ
และการดูแล รักษาไอ้ พวกนักมวยที่มีป่วยบ้าง และก็หลังการชกบ้างเราดูแลยังไงครับ
ครับเรื่องนี้จะเป็นหน้าที่ของแฟนผมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ค่าไปโรงเรียนอะไรเงี้ยครับค่าเจ็บป่วยหรือเด็กนักมวยต้องการอะไรแฟนผมเขาจะไปดูแลตรงนี้ครับ
อ๋อคือตอนนี้
ครับ ครับ
คุณศิริลักษณ์นี่ชอบมวยเข้าในสายเลือดแล้ว
ครับเขารักเด็กนักมวยมากครับรักเด็กนักมวยมากส่วนตัวผมก็คือผมจะเน้นเรื่องการฝึกซ้อมครับเรื่องพอมีรายการปุ๊บถ้าอยู่กับผมจะขี้เกียจไม่ได้ครับ
ครับ
ครับแต่ผมก็จะ เน้นตอบแทนเขาก็คือว่าเรื่องเงินค่าตัวหรือว่าเรื่องการอยู่การกินผมจะต้องให้ดูแลเขาให้ดีครับ
ค่าใช้จ่าย ของค่ายแต่ละเดือนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 5,000 ถึง 60,000 บาทครับ
โอ้โห 5,000 ถึง 60,000 บาทนะครับท่านผู้ชม ว่ารายได้ส่วนนี้ มาน้อยนี่ มีใครสนับสนุนบ้าง หรือเป็นคนควักจ่ายคนเดียว
ครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมก็จะรับผิดชอบคนเดียวครับแต่ว่าเผอิญว่า ก็จะมีผมพอดีผมทำร้านอาหารครับ
ครับ
ก็จะเอาร้านตรงร้านอาหารมาช่วยครับโดยที่ท่านสวป.ธวัฒน์เป็นคนสนับสนุนครับ
อ๋อ
ธุรกิจของผมก็ท่าน
สารวัตรหมูนะ
ครับสารวัตรหมูจะดูแลก็จะเอาจากรายได้ตรงนั้นครับมาดูแลนักมวยครับ
ครับ และได้ยินว่าสารวัตรหมูก็เอามวยมาทำด้วยกัน
ครับผม
แต่
สร้างก็สร้างด้วยกันครับครับเพราะว่าเป็นการชักชวนสารวัตรก็เป็นคนชอบมวยครับผมก็ชอบมวยถ้าอยู่ด้วยกันวันๆก็คุยเรื่องมวยกันทั้งวันครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
และอนาคตนี้ ยังจะทำมวยต่อไปไหม
คงจะทำไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าผมชอบทางนี้ครับผมอยากอยู่ตรงนี้ครับอยากตอบแทน วงการมวยเมืองอุดรครับ
ครับ
ก็เหมือนพี่ชายผมพยายาม จะปลุกปั้นวงการมวยให้มันเจริญก้าวหน้าผมยังไงผมก็จะต้องรับลูกตรงนี้ต่อไปครับ
ครับ สุดท้ายนี้อยากจะให้คุยอะไรกับแฟนมวยชาวจังหวัดอุดรและก็แฟนมวยทั่วประเทศ
ครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะขอฝากค่ายมวยส.ศิริลักษณ์ซึ่งตอนนี้ผมก็ถือว่าเป็นค่ายเล็กๆครับแต่ว่าผมจะทำค่ายมวยค่ายนี้ให้เป็นที่เชื่อถือของแฟนมวยครับจะไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังครับถ้านักมวยของผมขึ้นบนเวที จะต้องมีแต่คำว่าสมบูรณ์และสู้เต็มร้อยครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชม ฟังหมาน้อยอุดรยืนยันครับว่าถ้านักมวยแต่ละคนไม่สมบูรณ์ไม่ฟิต จะไม่ให้ขึ้นชกและก็ขึ้นชกแล้วต้องมีการเล่นได้เสียถึงเงินอย่างแน่นอนครับ บัวขาวจะชกหรือไม่ชก
นั่นก็คือ
ค่ายมวยสอศิริลักษณ์ครับของหมาน้อยอุดร
ค่ายมวย ที่ อยู่ในตัวเมืองนะฮะ
ครับอยู่ในตัวเมืองเลยครับ
ครับผมก็แฟนๆของค่ายมวยสศิริลักษณ์เองก็
ครับ ก็มีผู้กำกับหมูเอ้ยไม่ใช่ผู้กำกับหมูสารวัตรหมู
สารวัตรนะ
เป็นคนสนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับ
ครับ ครับผมก็ติดตามนะครับผลงานของค่ายมวยสศิริลักษณ์เองก็ถือว่าเป็นค่ายมวยคุณภาพค่ายหนึ่งนะครับที่
ครับ
น่าจะผลิตนักมวยดีๆขึ้นมา
ครับ จิรนัยนักมวยจากเมือง ภูทร
ต่อยในสายของเพชรสุภาพันธ์
ครับ เพชรสุภาพันธ์แล้วก็
แล้วก็ทาง
วิชัยราชานนท์
วิชัยราชนนท์ครับผมก็ถือว่าเป็นค่ายมวยที่น่าสนใจค่ายหนึ่งเอเซแหมมาคุยเรื่องบัวขาวคนเยอะเลยครับ
ครับมาเยอะแยะเลยครับ
ปลาเน่าตัวเดียวตายทั้งคอกเป็นความจริงเป็นสิ่งไม่ตายก็ใช่นะครับเพราะก็บอกอย่างที่บอกครับคือถ้าบัวขาวชกในเย็นนี้เนี่ยวงการมวยเละแน่
ครับ
อย่างที่บอกคือ ทุกอย่างในกฎหมายที่ระบุออกมาเนี่ยก็จะไม่มีใครเชื่อ
ครับ
ก็จะทำให้เรียกว่าส่งผลเสียต่อวงการมวยเยอะเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้น
บางคนก็บอกว่าบัวขาวขึ้นชก รอประกันตัวได้เลย
คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคือต้องเป็นเรื่องฟ้องร้องกันอีกนานแต่ว่าคือปัญหานอกจากตัวของบัวขาวเนี่ยคือมันอย่างที่คุยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของบัวขาวแล้วตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าทั้งวงการมวยเนี่ยเพราะว่าการที่บัวขาวขึ้นได้เนี่ยมันนั่นหมายความว่ากฎหมายมวยเนี่ยหมดความศักดิ์สิทธิ์ทันที
ต่อยเสร็จ ครับ
เพราะว่า ขนาดที่เรียกว่ามีการออกมาพูดคุยออกมาห้ามปรามออกมาเรียกว่าทำเรื่องออบแยก
ครับ
ไม่ให้ขึ้นชกทางกกท.ก็บอกแล้วว่าไฟนี้ชกไม่ได้แต่ถ้าบัวขาวยังชกได้อีก
ครับ
ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกก็พังกันทั้ง
ก็ เป็นเสือกระดาษแน่นอน
ทางพังทั้งวงการครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีใครผิดใครถูกครับตอนนี้เพราะว่าเรื่องยังไม่เกิดขึ้นครับ
ตอนนี้ยัง ใช่ครับ
เย็นนี้นะครับเรื่องเกิดขึ้นแน่นอน
<laughs> ครับผมก็ติดตามก็คืออย่างที่บอกคุณตันโฟกัสเองก็จะไปเกาะติดสถานการณ์ครับถึงขอบเวทีที่
ครับ
แหลมบาลีไฮนะครับที่พัทยา
ครับตอนนี้ไปแล้วครับ
ชลบุรีนะครับ
ไปในเมื่อคืนนี้ครับตันโฟกัส
ก็ ไฟแอร์แฟนๆทางบ้านนะครับถ้าใครอยู่ในละแวกใกล้เคียงกันก็เรียกว่าไปดูในศึกนี้ศึกไทยไฟเพราะว่านอกจาก
ครับ
มวยดีๆหลายคู่แล้วก็จะมีคอนเสิร์ต
ครับมีคอนเสิร์ตคาราบาว
คาราบาวครับผมแล้วก็อยากเจอคุณตันโฟกัสก็ไปหาที่ข้างเวที
ครับ ข้างเวทีนะครับ
น่าจะเจออยู่
แฟนพันธุ์แท้
<laughs> ครับผมเอาละครับนี่คือเรื่องราวที่ต้องติดตามกันในช่วงเย็นนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ
ครับ
ที่ต้องจับตาเลยทีเดียวเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวจะไปดูไฮไลท์มวยในศึกเพชรเจ้าพระยาครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มวยคู่เอกนำรายการครับเก่งกาจเล็ก
พักเบรกสักครู่
กทิติพงศกรครับเจอกับทวีชัยสิทธิ์นพเก้าแล้วก็คู่คำก็เป็นบินบนสอสมพรเจอกับทางก้าวเกียรติเกียรติประภัสครับผลการแข่งขันเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องหลังเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามในช่วงเบรกหน้าครับ